เอาละครับทุกคน วันนี้เรามีเรื่องเด็ดจากกองทัพบกไทย เครื่องยิงลูกระเบิดอัตราจร ล้อยาง ATMM ร้อยยี่สิบมิลลิเมตรที่พัฒนาขึ้นเองในประเทศ ฟังไม่ผิดครับ พัฒนาเองในประเทศ เจ้า ATMM ตัวนี้ไม่ใช่แค่รถบรรทุกธรรมดาธรรมดาที่เอาเครื่องยิงลูกระเบิดไปติด แต่มีพื้นฐานจากระบบแท่นยิงเจ๋งๆ อย่าง Elbit Soltam Spear ของอิสราเอล ที่สำคัญคือมันถูกติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกทางทหารสุดแกร่งอย่าง Tata เจ็ดหนึ่งห้าสี่ สี่คูณสี่ ขนาด สองจุดห้า ตันของอินเดีย ที่มีสมรรถนะและความทนทานสูงปรีด ชนิดที่รถบรรทุกพลเรือนในตลาดไม่มีทางสู้ได้เลย ATMM ร้อยยี่สิบ ตัวนี้มีลูกเล่นที่ไม่ธรรมดาเลยครับ ด้วยมุมยิงที่กว้างถึง แปดร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด มิลส์และระยะยิงไกลสุดที่ ห้าจุดหก กิโลเมตร ที่สำคัญคือมันพร้อมยิงได้ในเวลาแค่ ร้อยยี่สิบ วินาที และยิงได้รัวๆถึง สิบ นัดต่อนาที แถมพลประจำปืนแค่ สี่ นายเท่านั้นเองครับ สำหรับใครที่สงสัยว่าเจ้า ATMM นี่จะไปอยู่ที่ไหนบ้าง บอกเลยว่าของดีต้องมีไว้ใช้งานครับ เพราะจะมีการผลิตให้กองร้อยเครื่องยิงลูกระเบิดหนักของกรมทหารราบ เก้า ระบบ และศูนย์การทหารราบอีก หนึ่ง ระบบ รวมทั้งหมด สิบ ระบบ แถมยังมาพร้อมกับระบบควบคุมและอำนวยการยิงสุดไฮเทคอีก ห้า ระบบ ก่อนหน้านี้ระบบต้นแบบของ ATMM ก็ได้ถูกส่งไปทดสอบที่อิสราเอลมาแล้ว และผลที่ออกมาคือผ่านฉลุยแบบไร้ที่ติ และตอนนี้ก็ส่งมอบให้กองทัพบกไปแล้ว สี่ ระบบ ส่วนที่เหลือก็กำลังจะตามมาในไม่ช้า นี่ถือเป็นการร่วมมือทางการทหารระหว่างไทยกับอิสราเอลโครงการที่ สอง แล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราก็เคยร่วมกันพัฒนาปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง ATMG ร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรที่ประจำการในกองบัทันทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ไปแล้ว สิบแปด ระบบ ซึ่งทำงานร่วมกับปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง Nexter Caesar ร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรของฝรั่งเศสอีก หก ระบบได้อย่างลงตัว เป็นยังไงบ้างครับทุกคน นี่แหละครับคือการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการทหารของไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก เพื่อนๆคิดว่าการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ร่วมกับต่างชาติแบบนี้ จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพไทยได้มากน้อยแค่ไหน หรือมีมุมมองอื่นที่อยากจะแชร์ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะ